จากการเป็นนางเอกจนมาฮอดพี่เลี้ยง
อืม
แม่นสิอยู่บทใดก็ตาม ถือว่าพ่อเพิ่นให้โอกาสก็สิอยู่นำไปจนเพิ่นสิบ่จ้างพู้นล่ะจนกว่าเพิ่นสิไล่ลงเวทีคันบ่ไล่ก็บ่หนี
อืม ครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงครับ <coughs> ตอนนี้มาแล้วครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดอำเภอเชียงขวัญครับสิพาพี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าว นางเอกน้อยวนิดาครับฮอดบ้านอะอย่างเนี้ยบ้านหวายหลุมครับ บ้านหวายหลุมปะฮอดบ้านแล้วแล้วนี่ครับ จอดรถแล้วรถเราก็อยู่นี่ครับนี่นี่นี่รถเราอยู่นี่เราอยู่ในบ้านนี่แหละครับเราบ่ทันหูโตดอกครับมาทักทายครับ น้อย น้อย
จ้า
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยายดีครับ
มาจังไดวะเนี่ย
<laughs> ลักมา
มามาบอกกันเนี่ยเนี่ย
เออมาเยี่ยมยามถามข่าวครับ รายการเยี่ยมยามถามข่าว บ้านหมอลำศิลปินภูไทครับหมอลำนะครับนางเอกสาวนะครับ น้อยวนิดาคนหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นมานี่น้อยนี่เป็นหมอลำแต่พศเท่าไหร่มักหมอลำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เว้าเรื่องมักหมอลำนี่มักมาตั้งแต่ตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ลำบ่ทันเป็นพู้นล่ะ
อืม
แต่ว่าเขา
ได้จับไหมเมื่อแรกได้จับอยู่ใส่
จับจับมื้อแรกนี่ตั้งแต่โดนแล้วจำพ.ศ. บ่ได้ไปร้องเพลงอิเล็กโทนนำอ้ายก้อย
อืม โอ
ไอ้ไอ้ก้อยนี่ไป้ร้องเพลงอิเล็กโทนก็เลยอยากให้น้องอั่นร้องลำเป็น
เป็นนักร้องอืม
แม่นก็เลยเอาไปซ้อมซ้อมไปก็ถูกดนตรีแหน่บ่ถูกดนตรีแหน่หั้นล่ะ
เออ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 อืมอืมอืม
<laughs> ตามประสาบัดทีนี้ก้าวขึ้นเป็นหมอลำเทื่อแรกนี่ก็คือหมอลำคณะเพชรเกาะแก้วอยู่อั่น
เออ
ราชภัฏเรานี่เพิ่นบ่มีนางเอกเพิ่นก็เลยเอาไปเป็นนางเอก <laughs> ก็เลยได้เป็นนางเอกลำถูกแหน่บ่ถูกแหน่แต่ว่าก็ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเลย
โอ้ เออก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกเลยจากหันแล้วไปอยู่ไสต่อ
จ้า จากหั้นออกจากเพชรเกาะแก้วก็มาอยู่
เพชรกอแก้ว
ก็มาอยู่นำวสันต์อินคอนเสิร์ต
โอ้จากหันแล้วมาอยู่วสันต์เลย
แม่นค่ะ
วสันต์เนี่ยเคยได้ยินชื่อแต่ว่าเพชรกอแก้วเนี่ยอ้ายบ่เคยได้ยิน
จ้ะวสันต์อินคอนเสิร์ต เพชรเกาะแก้วอยู่ราชภัฏเรานี่ล่ะ
โอ้ต่อมาก็มาเป็น
ของวสันต์อินคอนเสิร์ต
อ่าวสันต์อินคอนเสิร์ตมาละเพิ่นยุคนั้นสมัยนั้น
จ้ะ
ถือว่าวสันต์นี่ดังอยู่นะ
แม่น
ครับมีชื่อเสียง
หมอลำ
โด่งดังช่วงนั้นนะครับแล้วก็ออกจากวสันต์แล้วไปอยู่ไสที่นี่
ออกวสันต์ก็มาเฮ็ดวงของเจ้าของ
เออเออเออ
เฮ็ดวงกับไอ้ก้อยนี่ล่ะเฮ็ดวง
เออวง
แม่นเฮ็ดได้สี่ปีก็เลยพักเพราะว่า
เออ
มันยุ่งยากนำหางเครื่อง
เออเออมันก็ธรรมดา
เราแล่นนำหาหางเครื่องมันปวดสมองก็เลยเซา
แม่น
เซาเฮ็ดวงเจ้าของก็ไปอยู่นำพี่น้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรเลย
โอ้อยู่คณะเดือนเพ็ญน้อยพร
แม่นจ้ะ
เอออยู่หันหลายปีบ่นะ
แปดปี
แปดปี
อยู่แปดปีก็มาอยู่
ออกจากหันแล้วไปอยู่ไส
ก็มาอยู่นำเจ้านี่ล่ะศิลปินภูไท
เอ้า บ่แม่น
แม่น
ยังอีกคณะหนึ่งที่บ่ทันได้กล่าวเออ
อั่น หนูพาน หมายถึงว่าอยู่นำพี่น้อย ยามว่างก็ไปอยู่นำหนูพาน
โอ
สลับกัน แม่นค่ะ
้สาเหตุว่า
จ้ะ
เมื่อใดเอ่อ
ยาม ยาม ยามเดือนเพ็ญบ่มีงานก็ไปอยู่นำหนูพาน
เดือนเพ็ญบ่มีงาน ก็ไปอยู่น้ำหนูพาน
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนไปว่า
สองคณะควบ
เป็นเมนเมนสองคณะควบ
จ้ะ
อยู่น้ำกันนะครับแล้วจากหนูพานแล้วจังได้มาอยู่ศิลปินผู้ไทย
แม่นค่ะ
โอ้ครับอยู่ศิลปินผู้ไทยแต่พศเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าหรือเท่าใด รู้แต่ว่าหกปีนี้ จำพ.ศ.
หกปีหกปีครับ
บ่ได้ หกปีนี้
หกปีแล้วนะครับจนพี่น้องได้รู้จักคำว่าน้อยวนิดาที่ไปที่มานะครับนี่คือชีวิตหมอลำนะครับมักมาแต่น้อย
แม่น
แล้วก็อยู่หลายๆคณะมาจนมาอยู่กับศิลปินผู้ไทยสังกัดอยู่ศิลปินผู้ไทยที่ที่พี่น้องรู้จักในปัจจุบันนี้นะครับคือนางเอกน้อยวนิดาพี่น้องแฟนเพลงว่าไปบ้านน้อยๆแน่ไปบ้านพี่น้อยแน่ก็คือว่าตลอดเวลาน่ะก็ต้องไปไปไปทุกที่ทุกที่ทุกที่บ้านแม่ดาแน่เขาก็บอกว่าให้ไปทั้งพุ่นน้ำก็ต้องวางสเต็ปว่าอ่าไปจังไหนจังไหนจังสิไปฮอดพุ่นก็สิไปเรื่อยๆไปเยี่ยมยามทำข้าวจนกว่าว่าจะฮอดมือซ้อมมือเฮาเข้าซ้อมกันนะครับอ่าตั้งแต่น้อยเขามาอยู่ศิลปินผู้ไทย
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
เออได้หกปีเนาะ
แม่นค่ะ
ได้หกปีหลังจากที่เขามาอยู่ปีแรกนี่ก็ได้รับบทเอียงเนี่ยจำบ่ได้ไอ้จำบ่ได้
อ๋อ ปีแรกที่เข้ามาก็ลำเรื่องนางหมาขาวเนาะ
โอ
เป็นเป็นตัวประกอบ
้
เป็นลูกหมาทั้งสี่นี่ล่ะค่ะ
เออเออตอนนั้นไอ้ไอ้ก้อยปิยพร
ไอ้ ก้อยเล่นเป็นนางกรรณิกา
เล่นเป็น นั่งกนิกา
ไอ้เหมียวเล่นเป็นนาง นางหล้า
โอ
จ้ะ ช่วง ช่วงนั้น้มีเหมียวแล้วก็มีแอนอยู่ช่วงนั้น เข้าไปอยู่ช่วงนั้น
โอ
ก็เลยเป็น เป็น เป็นลูกหมาทั้งสี่
้
เป็นตัวประกอบ เว้าง่ายง่ายซะว่าเป็นตัวประกอบ
โอ้อืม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 อ่าไอ้ก้อยจังสิเป็นกนิกาเป็นพี่สาว
แม่น แม่นค่ะ
เขากระลำเรื่องนี้ก็ดีเด้อเนาะ
<chuckles> แล้วแต่คนมัก <chuckles>
กระมวลอยู่เนาะอืม เขาเอิ้นว่าไม่ตั้งป้องเหมือนซื้อเรื่องน่ะ
แล้วแต่ผู้มัก แม่นแม่นค่ะ ไม้ต่างป้อง
ไม่ตั้งป้องพี่น้องตั้งใจอืม
พี่น้องต่าง ต่างกอ จ้ะ
ครับเรื่องนี้ก็ดีเด้เนาะเรื่องนั่งหมาขาวเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับตัวโกงในไล่สุดๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ไอ้ก้อยปิยพรครับไล่สุดๆเลยเรื่องนี้สร้างชื่อเสียงให้ก้อยไปแบบกระหึ่มเลย
สร้างชื่อเสียงญ้อนผีบ้า
ยนผีบ้าเนาะ
<laughs> แม่น
กันนิกาผีบามันมีเพลงประกอบนะครับที่ไปที่มามันก็เลยชวนเบิงเนาะ
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
เออหลังจากหันมาแล้วหน่อยกับปีที่สองมาหน่อยอ่าล่ำเลืองเอียงเป็นบทเอียง
ปีที่สองลำเรื่องจำปาสี่ต้นกับแก้วหน้าม้าค่ะ
อืมจำปาสีต้น
แม่น
น้อยรับบทเป็นนางคำกองเลยเนาะ
แม่นค่ะ เป็นนางคำกอง
โอ้ กลับมาเป็นนางคำกอง เออ แล้วก็จากปีนั้นมาแล้วน้อยมาเป็นอีหยังอีกปีต่อๆมา
เป็นนางคำกองแล้วก็มาเป็นไอ้ลำเรื่องนางนกกระจาบก็มาเป็นนางนกกระจาบตอนเกิดเป็นคน
เฮาเล่าเรื่องหยัง โอ้
จ้ะเป็นนางจันทจร
เป็นนางจันทจร
แม่นนางจันทจรแล้วก็ปีต่อมาก็ลำเรื่องสังสินชัย
เออ อืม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 
ก็มาเป็นนางสุมนทา
โอ
เป็นนางสุมน้ทา
สุมนทา
หลังจากสุมนทามาแล้วเราก็มาลำเรื่องเงาะป่า
งอปลา
เงาะป่าก็เป็นลูกสาวทั้งเจ็ด
เออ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 
จ้ะเป็นของลูกสาวทั้งเจ็ด
อื
แล้วก็มา
ม
แล้วก็มาลำนางหมาขาวอีก
กลับมาลำมาขาวอีกเนาะ
แม่น มานางหมาขาวก็เป็นนางหล้าเป็นเป็นนางเอก
เออ เออ
ค่ะแล้วบัดทีนี้ปีหนึ่งหันก็ลำเรื่องปีนี้ล่ะบ่แม่นปีหนึ่งหันปีนี้ลำเรื่องคุรุนางอั้ว
เออ คุรุนะอัว
ก็เป็นพี่สาวนางอั้วค่ะ
ครับเออ ครับบัดจากหันมาหันปุ๊บแล้วๆ ก็เกิดโควิดนะครับปัจจุบันไผบาทมัน
แม่น <chuckles> หยุดงาน
แล้วก็ได้มาจัดคอนเสิร์ตมินิให้พี่น้องเบิ่งทั้งออนไลน์ครับ แล้วก็เฮากับมาล่ำเรื่องครูนางอัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ล็อตแรกนะครับไฟแรกไฟที่สองก็จะมาล่ำจากป่าสีต้น
แม่น จ้ะ
พอมาล่ำจากป่าสีต้นปุ๊บนี่พี่น้องแฟนเพลงก็บอกว่าเฮาเรียนดี เรียนเป็นตะเบิงสมบัติสมบัติที่จริงแล้วการสมบัติสมบัติเจ็บคิงบ่อยถามในมือนั่นจากที่ฉากแรกก็เจ็บคิง
<laughs> <laughs> จ้ะ
เออแล้วก็ฉากที่สองมาก็รู้แล้วว่าอีเมียนจัดการแล้วอีน้องเมียนน่ะอีน้องเมียนจัดการก็ถือว่าหนักเติบ
แม่นค่ะ
เออแล้วก็เออเออเออเจ้าแม่ยังก็หือ
เจ้าแม่อัคคี
เจ้าแม่อาชีก็ถือว่าเมียนสุดๆนะครับ
ก็คันเว้าเรื่องเจ็บตัวก็บ่เจ็บค่ะแต่ว่าคนเบิ่งอาจสิว่าเราเจ็บแรงแต่ว่าบ่เจ็บเราก็ใช้การเล่นของเรานี่ล่ะแต่บ่บ่เจ็บค่ะบ่บ่บ่เจ็บเลย
เออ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 เทคนิคไปน้ำเอา อืมแต่ผู้เบิ่งเป็นแต่เจ็บแห้ง
แม่น
ครับเพราะว่าเขาขาอีดีเนี่ยคือจะส่งขาอีดีอีล้อเนี่ย
<chuckles>
ยายเมียนน้องเมียนก็เมียนเอาหน่อยอุตลุดเลยครับก็ถือว่าได้กระแสเติบอยู่เด้
<chuckles> อ๋อจ้ะ
เฮาแสดงให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้แต่ว่าตามคำเรียกร้องเพิ่นอยากให้เฮาลำเลืองจำปาสีต้นอีกในเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่เป็นหยังเพราะว่าพระเอกเบนนางเอกก้อยเป็นอยู่ในคาบกองเนาะ
มันมันเปลี่ยนตัวแสดง
มันเปลี่ยนตัวแสดง
แม่นจ้ะ
พี่น้องก็เลยว่าเป็นแต่เบิ่งอย่างยายเมียนจังซี่กะเปลี่ยน
เวอร์ชันใหม่
พ่อจ้าเลี้ยงหมูก็เป็นเปลี่ยนใหม่
<laughs>
แต่ก่อนพ่อจ้าเลี้ยงหมูก็เป็นพ่อเชิดเนาะ
จ้ะ
น้อยมอไซค์แต่ก่อนบ่
แม่น
น้อยมอไซค์แม่พัดแต่ก่อน
แม่พัดแม่แหลม
แม่แหลมพร้อมยายเมียนเออต่อมาแม่น้องพลอยตอนนั้นซ้อมมาว่าสิริน
ยายเมียนแม่น แม่นตอนแรกว่าสิให้พลอยเล่นบัดมาเล่นอีหลีให้อ้อนเล่น
เออ เออบอกกับไอ้เชิดแม่แม่นบอก
จ้ะ <chuckles> แม่น
ไอ้เชิดเด้เนาะไอ้เชิดกับไอ้พลอยบอกเฮ้อ
จ้ะ
ต่อมาแม่นไอ้เชิดเด้ปีนั้น
แม่นไอ้เชิด
ไอ้เชิดไอ้พลอยครับต่อต่อมาปุ๊บแล้วซุปมัน เฮากลับว่าสิมาเล่นใหม่ก็เลยคิดว่ายายเมียนนี่ไอ้พลอยเล่นมันมันอ่อนก็เลยว่า
<laughs>
ก็เลยถามว่าอ่อนอ่อนอ่อนขันอ่อนเล่นยายเมียนนี่ อันสิเป็นอะไรเฮ้อพอเล่นได้เด้ จ้าเพิ่นว่าตอบเขาเดี๋ยวว่าจ้า กสิพยายามพะนะเพิ่นว่าก็เลยว่าพ่อว่าอ่อนเล่นได้แต่ว่าพ่อบ่เอิ้นยายเมียนเด้พ่อสิเอิ้นน้องเมียนแต่งตัวให้เปรี้ยวๆแล้วก็
จ้ะ
คันได้เล่นอีหลีนี่เสียบ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นคือเตรียมอุปกรณ์มันไม่ได้
อันเราเราบ่ได้ซ้อมกันเนาะมื้อนั้นเนาะบ่ได้ซ้อม
บ่ได้ซ้อม
ก็ใช้เวลาเว้าง่ายว่าชั่วโมงเดียวซะเว้ากันแม่น
ชั่วโมงเดียวเว้ากัน ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอาเลย
จ้ะอันนั้นคือเราเล่นแก้ขัดซื่อซื่อเนาะพอได้อัดซื่อซื่อ
เออ แม่นแก้ขัด แล้วก็อุปกรณ์การแสดงไส้จังซี่การแต่งตัวจังซี่ต้องของเมียนกับของจ้าหมูนี่ก็บ่ได้เห็นเต็มรูปแบบ
จ้ะ <chuckles>
ครับคันคันเต็มรูปแบบนี้เมียนต้องจังซี่ครับ
มันก็สิ มันก็สิได้ซ้อมหลายกว่านี้เนาะ การไปการมาการเว้าก็สิ
เออ ครับ ก็คิดว่าสิสร้างความม่วนความฮาให้พี่น้องแน่นอนสำหรับงานโชว์งานล่ำเลือง
จ้ะ
อ่าจำปาสีต้นนะเออ
อ่า หลังจากที่ได้มาอยู่กับพ่อวีหกปีเนาะค่ะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
อืม
ที่ตัวของน้อยวนิดาเองได้มีโอกาสได้มายืนบนเวทีศิลปินภูไทที่พ่อวีให้โอกาสหกปี
เออ
จากการเป็นนางเอกจนมาฮอดพี่เลี้ยง
อืม
แม่นสิอยู่บทใดก็ตาม ถือว่าพ่อเพิ่นให้โอกาสก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้โอกาสน้อยวนิดา
อืม ครับ
แล้วก็สิอยู่นำไปจนเพิ่นสิบ่จ้างพู้นล่ะ จนกว่าเพิ่นสิไล่ลงเวที
ครับ
คันบ่ไล่ก็บ่หนี <chuckles> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสาธุสาธุสาธุครับขอขอให้นางเอกน้อยวนิดานะครับเป็นที่รักของแฟนเพลงนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงที่ฮักน้อยวนิดานะครับดูแลน้อยวนิดาตลอดมาจนมาฮอดทุกมื้อนี้ก็ขอให้ชื่อเสียงน้อยวนิดานี่ดัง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 ขึ้นแล้วก็ให้มีแฟนเพลงหลายๆให้มีคนเมตตาสงสารให้มีคนมีมีความฮักความแพงหลายๆนะครับกับน้อยวนิดาบนเวทีแห่งศิลปินผู้ไทยพี่น้องปองป่ายนะครับแฟนคลับน้อยวนิดาหรือว่าพี่น้องอ่าแฟนคลับศิลปินผู้ไทยหรือว่าพี่น้องที่อ่าให้กำลังใจศิลปินผู้ไทยว่าปีหน้าคอยเบิ่งงานโชว์ของน้อยวนิดาว่าจะบทบาทการแสดงตั้งแต่วินาทีแรกยันสว่างนะครับสิเป็นจังใดแล้วพี่น้องก็คอยให้กำลังใจน้อยวนิดานะครับกับงานโชว์งานแสดงบนเวทีศิลปินภูไทยนะครับเป็นกำลังใจให้น้อยวนิดาเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ